สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเพื่อนชาว Facebook และ Socialcam ทุกท่านนะคะสำหรับค่ำคืนวันเสาร์ที่ 19 กรกฎาคม เอาเป็นว่าถึงแล้วนะคะที่ KS Grand Resort and Spa เดี๋ยวจะพาชมห้องดีกว่า ว่าที่นี่เป็นยังไง คะแนนเต็ม 10 ยาให้ที่นี่ 9 คะแนนทำไมถึงได้ 9เหรอคะ เพราะเริ่มแรกตั้งแต่ห้องน้ำเป็นซิงค์ล้างหน้า เป็น rain shower นะคะ มีที่นั่ง แล้วก็เป็น box ที่ใส่ผ้าขนหนูเขาก็แยกเป็นสัดส่วนนะคะ ขนาดก็กำลังพอดีกับห้อง deluxe แล้วก็เป็นโค้ชเป็นชั้น เซฟ แก้วหน้ากระจกมุม entertain ชั้นวางรองเท้า น่ารักนะคะ ที่รับแขกเตียงนวดได้เลยนะคะ แล้วก็เตียงสวยค่ะ ระบบไฟแต่ข้างนอกเนาะความสวยอยู่ข้างนอก อ่างสวยมาก เจ๊ชอบเจ๊ปลื้มนะคะเป็น sea view รับแสงแดดอุ่นๆตอนเช้า งามงดคุณชายกำลังสบายอารมณ์ของนางที่พักที่นี่ดีค่ะ ชอบบริการก็ดีนะคะ ดีทุกอย่างเลยย่าก็เลยชอบจนกลายเป็นmy favorite อีกที่หนึ่งนะคะ ก็เพราะว่าหน้า high เนี่ยย่ากับคุณเมาจะทำงานกันซะส่วนมาก หน้า low เราถึงชอบเที่ยวหน้า low กันเพราะเรามีเวลาหนึ่งเรามีเวลา แล้วก็ค่ากินค่าอยู่ค่าที่พักทุกอย่างเนี่ย ก็ถูกกว่าหน้า high season เป็นการ save cost ในตัวนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือมันไม่ไกลมากจากที่บ้าน เอาเป็นว่าขอเชิญทุกคนมาเที่ยวที่นี่ละกัน จะคล้ายๆกันกับอีบิซ่าที่ย่าเคยไปที่สมุยนะคะเอาเป็นว่ามีความสุขมาก Have a nice weekend everybody <laughs> เจอกันค่ะ อยู่นี่อาทิตย์หนึ่งมีโอกาสทักทายได้ บาย.